happyboss ฉบับไม่รู้ไม่ได้ ใครที่อยากสั่งงานเป็นภาษาพม่าได้ คุยกับลูกน้องรู้เรื่องขึ้น เล่มนี้ตอบโจทย์ค่ะ เปิดมาด้านในก็จะเริ่มปูพื้นฐานความรู้ทั่วไปอย่างง่ายๆก่อน พาท่านฝึกถาม ฝึกตอบเพื่อให้คุ้นเคยกับภาษาพม่า เพราะภาษาพม่าจะพูดสลับกับภาษาไทย ใครที่ไม่มีพื้นฐานภาษาพม่าก็ไม่ต้องกังวล เล่มนี้จะทำให้ท่านสามารถถามคนงานได้ด้วยตนเอง เช่น ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ มีประสบการณ์การทำงานไหม ตอนนี้มีเอกสารอะไรมาบ้าง มี work permit ไหม มีพาสปอร์ตไหม คือเราไม่จำเป็นต้องรอแต่ล่าม แค่เอาประโยคจากในหนังสือเล่มนี้ก็ไปพูดได้เลย นอกจากนี้เราสามารถบอกลักษณะการทำงานของธุรกิจท่านได้ เช่น ที่นี่ทำงานตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ถ้าเราอยากเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ แนะนำให้เอาคำศัพท์จากน้องเล่มฟ้ามาสลับใส่แทนที่ได้เลยค่ะ ประโยคทุกประโยคในเล่มนี้ เช็คและทดสอบมาแล้วว่าคนงานของเราฟังเข้าใจอย่างแน่นอน มาถึงหัวข้อเด็ดๆอีกหมวดหนึ่ง นั่นก็คือหมวดสีส้ม หมวดนี้เด็ดมากเพราะเป็นการสรุป ห้า โครงสร้างช่วยท่านสั่งงานง่ายขึ้น เช่น ทำงานเสร็จหรือยัง ทำงานให้เร็วๆหน่อยนะ ตั้งใจทำงานหน่อยนะ แค่ท่านพูดแค่นี้ลูกน้องก็เข้าใจแล้วค่ะ มาถึงหมวดชมพู เป็นหมวดประโยคคำสั่ง สั่งยังไงให้ได้ดั่งใจ ยกตัวอย่างเช่น อย่ามาทำงานสาย อย่าอู้งาน อย่าพูดโกหก อย่าสร้างปัญหา อย่าขาดงานบ่อยๆ ปัญหาที่ธุรกิจต้องเจอบ่อยๆ วรรณได้รวบรวมประโยคมาใส่ให้แล้วค่ะ และยังได้แถมประโยคจุกๆอีก ห้าสิบห้า ประโยคเป็นโบนัสให้เล่มนี้ด้วย ใครที่มีเล่มนี้รับรองว่าท่านจะปวดหัวน้อยลงอย่างแน่นอน ทักสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด kruwan ค่ะ